รถ suzuki swift เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ suzuki swift ค่ะ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นค่ะ
อย่างที่บอกแล้วว่าวันนี้ถ้าเราจับสังเกตเรื่องความเย็น
ช่างตรวจเช็คนะคะในส่วนของคอมแอร์ไม่ทำงานค่ะ และตัวคอมแอร์มีคราบเลอะๆ
คงจะฮ้อนข้างนอกมันคงจะฮ้อน
สายน้ำยาแอร์ก็จะมีคราบเลอะๆด้วยค่ะเส้นนี้
ถ้าเราสังเกตว่า เอาง่ายๆ
ก็เดี๋ยวช่างถอดคอมแอร์ออกมาตรวจเช็คค่ะ
แกะเมื่อกี้อะ
ในส่วนของคอมแอร์ถอดออกมาเรียบร้อยค่ะ ก็สภาพในส่วนของตัวคอมแอร์นะคะ
มี ยูวี
มีคราบน้ำมันเลอะค่ะ
ป่ะ
มี ยู วี ปรับ balance สาม
อืม
และในส่วนของปุ่มยางค่ะ
balance ในเวลามันดูดเข้าอะ
หลุดหาย หนึ่งปุ่ม
อ๋อแล้วมันหาย
เดี๋ยวให้ช่างถอดชุดคลัตช์แอร์ล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอกและเช็ครั่วคอมค่ะ
กำลังอัดดีเหรอโอเค
นี่ร้อน
เช็คกำลังอัดกำลังดูดดีค่ะ
กำลังดีเนาะมันฮ้อนนิ้วครับเนาะเข้าใจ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 
อ่ะ ฮ้อนนิ้ว
อ่าโอเคอ่ะเป็นความดีนะ
ช่างลงมือถอดในส่วนของชุดคลัตช์แอร์ค่ะ สภาพชุดคลัตช์ค่ะ รอยคลัตช์ เหม็น ความถ่ายน้ำมันคอมค่ะ ก็มีน้ำมันคอมออกมาเยอะค่ะ ออกมาพร้อมกับตัวสี ยู วี ส่วนของคอมแอร์ก็จัดการฉีดล้างความสะอาดภายนอกค่ะ นำไปเช็ครั่ว ในส่วนของคอมแอร์ค่ะ หลังจากที่ล้างความสะอาดภายนอกก็นำมาเช็ครั่ว คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่ พร้อมเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปดูเซตอะไรใหม่ที่จัดลงให้ค่ะ เซตอะไรใหม่ที่จัดลงให้รถ suzuki swift ค่ะ ก็จะมีในส่วนของชุดคลัตช์แอร์ เปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ใหม่ ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมใหม่ เปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ เปลี่ยนลูกยางโอริงจุดที่เราถอดเปลี่ยนอะไรค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบอะไรใหม่ค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ก็ถอดออกมาเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ค่ะ หลังจากเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ช่างก็จัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์ค่ะ
อยากโอ๊ตฮ้อนได้
สภาพน้ำที่ไหลออกมาดำค่ะ มีแต่เศษปูนเศษดินค่ะ รถ suzuki swift ค่ะ ส่วนคอมแอร์ก็จัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำมันคอมใหม่พร้อมกับ ยู วี เช็ครั่ว สีน้ำมันคอมใหม่นะคะ ก็จะออกสีใสค่ะ พร้อมผสมกับ ยู วี ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็น้ำมันคอมที่ถ่ายออกมาก็จะเห็นนะคะ ว่าเป็นสีเหลืองๆค่ะ ตัว ยู วี นะคะ ก็จะลอยอยู่ด้านบน เดี๋ยวให้ช่างจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดคราบน้ำมันออกให้ค่ะ รถ Suzuki Swift เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะมีถอดคอมแอร์ออกมา เช็คกำลังอัดกำลังดูดปกติ ถ่ายน้ำมันคอม ล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอก เช็ครั่วไม่รั่วค่ะ จัดการเปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ใหม่ เติมน้ำมันคอมใหม่พร้อมกับ ยู วี เช็ครั่ว ล้างทำความสะอาดคราบ ต่างๆนะคะ ที่เกาะในส่วนของสายน้ำยาแอร์แผงใต้ของรถให้เรียบร้อยค่ะ ประกอบคอมแอร์ลงรถ เปลี่ยนลูกยางโอริงสายเข้าออกคอมสองตัว ตอนนี้คอมแอร์กลับมาทำงานปกติค่ะ เสียบพัดลม speed สองทำงาน คอมตัด พัดลมหยุด คอมทำงาน พัดลมทำงานค่ะ ถอดแผงแอร์ออกมาเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ใหม่ให้หนึ่งอัน ประกอบแผงแอร์ลงรถเปลี่ยนลูกยางโอริงสายเข้าออกแผงให้สองตัวค่ะ เดินเบาค่ะ การทำงานด้าน low อยู่ที่ สี่สิบ high อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ค่ะ คอมตัด คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติ เดินเบา ภายในรถเย็นได้อยู่ที่ เจ็ด องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ สามสิบสาม องศา คอมแอร์ตัดที่ หก คอมทำงาน ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่สุด เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่ สอง ค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ เจ็ด องศา รถเสร็จเรียบร้อยค่ะ รถผ่านการใช้งาน หนึ่งเก้าสองแปดศูนย์เจ็ด หรือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ด กิโลเมตรค่ะ การจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมาจากแผงแอร์เป็นเพราะน้ำดำค่ะ มีแต่แสงแสงสีที่ไหลออกมา
ร้านอนุรักษ์แอร์เปิดเก้าโมงเช้านะครับ ปิด หกโมงเย็น พักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ร้านปิดประจำปีวันที่ห้าถึงเก้าพฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ